ดูทางเดินครับ ไปยอแรกก่อนครับ ยอหนึ่งครับ ถัดจากบ้านพักโซนสี่ก็ สี่ศูนย์เก้านี่จะเป็นบ้านรวมครับ สี่หนึ่งศูนย์ก็จะเป็นน่าจะเป็นรวมเหมือนกันครับ เดินมาด้านนี้ก็จะเป็นห้าศูนย์หนึ่งแล้วเขาจะเป็นแนวบ้านพักรวมครับ เดินตามถนนไปต่อครับ เดินขึ้นมาเจอจุดชมวิวแล้ว ตรงนี้ร้านค้าสวัสดิการ จุดชมวิวครับ โอ้ ถ้ามีหมอกสวยนะครับเนี่ยเดินมาถึงทางเดินศึกษาธรรมชาติแล้วครับ ยหนึ่งถึงยสี่ ตอนนี้ก็มีจุดชมวิว เดี๋ยวพาไปชมกันครับโอ้สวยงามครับ ไกลๆข้างล่างนะครับ เห็นทางรถไฟ ลงทะเบียนเสร็จแล้วครับ พาขึ้นครับเริ่มไปยอหนึ่ง ดูทางเดินครับ ไปยอแรกก่อนครับยอหนึ่งครับ ถึงแล้วครับยอหนึ่ง สถานที่แห่งนี้อดีตเป็นพระพาที่ประทับของ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน ก่อสร้างเมื่อปีพศสองพัน สี่ร้อยหกสิบครับ ปัจจุบันได้เปิดบริการให้นักท่องเที่ยวเข้าพัก สูงจากระดับน้ำทะเลเก้าร้อยเมตรครับ การรถไฟแขวงบำรุงทางลำพูน ยอหนึ่ง ถึงยอสองแล้วครับ เดี๋ยวพาไปลานกลางเต็นท์ครับ ยอสามคงจะไม่ไปหรอก ยอสาม สามพันเมตรแล้วยอสี่พัน สี่โล มาคนเดียว คงจะไม่เข้าไปครับมัน มันไปด้านนู้นครับ ก็คงมาแค่ยอสองครับมาพาไปดูลานกลางเต็นท์ ลานสนยอสอง นู่นด้านบน ดูวิวด้านล่างครับ นู่นทางขึ้น ค่อยๆขึ้นครับ ถึงแล้ว ลานกลางเต็นท์ยอสอง ที่นี่งดประกอบอาหารในลานพักแรมครับอันนี้ห้องน้ำ ดูบริเวณโดยรอบครับ มีน้องมากางหนึ่งหลังนะครับเต็นท์ ดูครับ บริเวณกลางเต็นท์ นี่ถ้ามาเป็นหมู่คณะสนุกเนี่ย มากางเต็นท์ น้อง คุยกับน้องมาสักครู่ มากางคนเดียวเดี๋ยวผมจะลงแล้ว ทางลงก็จะไม่เท่าไหร่แต่ก็ชันนะครับก็ต้องเดินอย่างระมัดระวัง ก็อยากจะเดินไปทางยอสามยอสี่เหมือนกันครับแต่ว่า ไปคนเดียวไม่มีเพื่อนไปไกลพอสมควรครับ ยอสาม สามกิโล ยอสี่อีกหนึ่งกิโลรวมเป็นสี่กิโล สี่กิโลภูเขา ถ้าสี่กิโลทางเรียบนี่ ถึงไหนถึงกันครับ สี่กิโลภูเขา นี่ เราไปคนเดียวก็ เรา เซฟความปลอดภัยไว้ดีกว่า พอขึ้นมาจากยอหนึ่งยอสองในทาง จะไม่ค่อยเปี่ยวมัน จะเดินสบายหน่อยครับก็จะเป็นเป็นบันไดเป็นอะไรให้เราเดิน มาคนเดียวเลยครับแล้วก็ พวก ข้างบนก็บนฟ้าก็เมฆฝนลอยมาก็ ลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทัน ดูครับนี่ทางลง แต่ถามเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่า ถ้าอยากให้ เห็นหมอกตอนเช้าต้อง ตื่นตีสี่ครับ แล้วก็ขึ้นไปตีห้าขึ้นไป ที่ยอสี่ ไปถึงนู้นก็เช้า ถ้า อากาศดีๆก็จะมีหมอกปกคลุมสวยงามครับ แต่ถ้าตื่นเช้าก็ คงจะไม่ตื่นแล้ว ก็เลยถือโอกาสขึ้นมาตอนนี้เสียดายไม่ได้ขึ้นไปยอสามยอสี่ไม่เป็นไรครับ ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับ เดินลงครับ ดูบรรยากาศที่พัก ตอนเย็นๆครับห้าโมงกว่าครับตอนนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นทาง ที่ขึ้นไปบน บนเขาทางซ้ายมือทางขวาก็จะเป็นทางลงครับดูบรรยากาศ อันนี้ครับเป็นบ้านพัก สี่สิบ อันนี้ สี่ศูนย์สาม ครับ อันนี้ สี่ศูนย์สอง ยสามก็ สามพัน เมตร สามกิโลนะครับ ทางไปยสาม ยสี่ ลานกลางเต็นท์ก่อนนี่ครับ เมื่อวานพาขึ้นไปชมแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่ยสาม ยสี่ครับ ไปกันครับ ทางนี้ครับ จากยสามไปที่ยสี่ก็อีกหนึ่งกิโลครับ ก็ใกล้จะถึงโหดูครับ ทาง ต้องระวังครับระวังเพราะฝนตกทาง น้ำมันเซาะขาดหมดเลยครับดู ขึ้นมาแล้วไม่ถึงเลยครับ ดูครับ หลายระดับมาก มาเจอเนินนี้เนินสุดท้ายอีก อีกนิดครับ อีกนิด